ションして髪型もバッチリ オーケー。金曜日は頑張らなくちゃ。だってふつか会えないからね。はちじゼロ分に車両目、お気に入りの特等席、隣の人眠そうですね。
โอเคค่ะ ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ทาง YouTube นะคะ หนึ่งร้อยแปด คนค่ะ โอเค ถึงจะบางคนก็ไม่ได้ดูเนาะ ก็วันนี้เราก็จะมา เอ่อ ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับ หนึ่งร้อยแปด คนนะคะ เนาะ หนึ่งร้อยสามสิบ นี่แหละนะ หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ ในช่องใหม่ละ ช่องเก่ารวมกันนะ หนึ่งร้อยสามสิบ ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ ก็แต่ว่าเราจะยึดช่องคือช่องตัว H ตัวใหญ่อะ อ่ะ H ตัวใหญ่ ไว้เป็นหลักนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากค่ะ ก็หนึ่งร้อยแปดคนนะคะ เนาะ หนึ่งร้อยแปดคนเลยอ่ะ ไม่เอาสามสิบละ โอเค ก็ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาอธิบายนะคะ รูปโปรไฟล์ของเราเป็นรูปมิคุนะคะ ก็มาได้ไง โอเค ซึ่งจะบอกว่าเราชอบมิคุมากเลยนะคะ คือตอนแรกๆคือไม่รู้จักไม่อะไรทั้งนั้น ทีเนี้ยเราก็คือแบบ เดี๋ยวเราเดี๋ยวไปนะ อันนี้คือแบบอะไรอะไม่รู้ชอบไปชอบสีฟ้าตอนไหนไง เออแต่ก่อนคือแบบเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ไปเรื่อยเป็นรูปเป็นโพนี่ เป็นแบบให้มันหลอนๆหน่อยให้มันน่ารักอะไรฮะ คือหารูปโปรไฟล์อะไรได้ก็ยัดเข้าไป โอเค เดี๋ยวมาดูรูปโปรไฟล์อันแรกกันก่อน อืม อันไหนนะ เอ่อ อันไหนวะ อันแรกนะคะ เดี๋ยวบอกอันแรกเลย อันแรกมันจะเป็นอะไรวะ ลืมเงี้ยว ยังเงี้ยวอ่ะ มันรูปมันหายอ่ะ โอเค ขอ โอเค มันจะเป็นรูปโปรไฟล์นะคะ เป็นผมสีน้ำตาลน้ำตาลนะ ถ้าใครดูอะไรวะ อ่า High All Sugar ก็จะรู้ว่ามีรูปโปรไฟล์อะไรบ้างอยู่แปะข้างหน้าอยู่นะคะ ก็จะมี อ่า ผมสีน้ำตาลเนาะ มีผมน้ำตาล มีผมเทา ผมชมพู ผม อ่า คือ Fluttershy Fluttershy Rainbow Dash นะคะ Fluttershy แล้วก็เป็นรูปมิคุเลยนะคะ มิคุรูปแรกนี่เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นไว้ให้เลยละกัน โอเคค่ะ นี่ก็เป็นรูป อ่า ปิกาจูนะคะ กับมิคุนั่นเอง เราคือแต่ก่อนเราชอบมากเลยทีนี้ก็คือพอมันไปดูแล้วภาพมันแปลกๆ มันเหมือนนิดเดียวอะ คือภาพเนี้ยเรา อ่า ไม่ได้วาดรูปเองนะคะ แต่ว่าเอาแค่ปิกาจูไปใส่นะคะ เพื่อให้มันน่ารักขึ้นแค่นั้นเองนะคะ ก็ทีนี้ก็คือแบบตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมเลยเนาะ พฤษภาคมปีนี้นั่นแหละ โอเค ก็มาอยู่ได้นานอยู่นะคะ พฤษภาคมนะ <laughs> ทีนี้ก็มาเปลี่ยนอีกรอบนะคะ เป็นเอ่อรูปมิคุอีกแล้ว แต่ว่ามันคือมันน่ารักกว่าเก่า คือมันเหมือนขยายขยายได้กว่านะคะ ส่วนไปรู้จักมิคุได้ไง คือตอนนั้นคือไม่รู้จะเอาผมสีอะไร ผมสีชมพูแล้วไม่ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ทีเนี้ยเราก็ไปดูรูปเรนโบว์นะคะ มีสีอะไรบ้าง สีม่วงไม่ชอบ สีฟ้าโอเคอยู่ สีเหลืองเขียวมันไม่ คือทุกสีอะสีฟ้ามันเด่นที่สุดแล้ว ก็เลยไปหา search ว่ารูปการ์ตูนผมสีฟ้า เนี่ยเป็นรูปเจอรูปมิคุมา คือตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่าเป็นรูปมิคุนะคะ ทีเนี้ยก็ไป คือก็ไปดูดูมา นะ ก็ไปดูปุ๊บ จิ๊บยับเงี้ยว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 ดูปุ๊บ โอเคเออก็เห็นรูปมิคุ รูปมิคุอะค่ะ แต่เราไม่รู้ว่าเป็นรูปมิคุ แล้วก็กดคลิกเพื่อไปดู คือมันมีรูปเดียวที่เราพยายามหา หาแบบหาเงี้ยนะ แล้วก็ก๊อปชื่อมา ก๊อปชื่อส่วนนั้นมานะคะ แล้วมาใส่ ก็เจอรูปมิคุคือเยอะมากเลยทีเนี้ยก็เลยหาแบบตอนนั้นคือแบบเอารูปนี้ไปก่อนละกัน เห็นมันมีอยู่ ทีนี้ทีนี้เราก็ไปรู้จัก ที่แรกไม่รู้จักนะ ก็มีรูปเห็นมีรูปหนึ่งโอเค พอโอเคอยู่ก็เอามาใส่ปุ๊บ ทีนี้ก็ ทีนี้ก็คือไป ทีนี้ก็ค้นหาอีกรอบหนึ่ง ไปเจอแบบว่ามิคุน่ารักกว่าเดิม ก็เลยทีนี้อืมจะตัดต่ออะไรดี คือแบบให้มันมันดูเหมือนของเราหน่อยๆ ก็เลยเติมรูปปิกาจูไปหน่อยนะคะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็มีตัวณปัจจุบันนะคะ โอเค เป็นรูปณปัจจุบันนะคะ ซึ่งเอ่อตัวนี้ไปหาเจอมันน่ารักมาก คือเราแชร์ แชร์ใน คือเราทำคลิปนะคะ คลิปในช่อง C H ตัว H นะคะ ตัว H คำว่า Channel อะ ตัว H ตัวเล็กอะค่ะ ก็ไปแชร์ คือเอารูปรวมรูปมิคุ รูปที่มีคู่คู่กับใครก็ตามนะคะ เอามารวมรวมรวมกัน โอเค ก็ได้มานะคะ ก็ตามนั้นแหละค่ะ ก็ส่วนคลิปนะคะ คลิป คลิปแรกคลิปอะไร เอาขอคลิปแรกนะคะ ก็จะเป็นภาพสไลด์ของฉัน แล้วก็ตามด้วย Minecraft Minecraft เนี่ยอันนี้ทำไม่ตั้งใจลงนะคะ ก็ซึ่งลงผิดนะคะ เป็นคลิปแรกที่เล่นเกม Minecraft เลยอยากเล่นแบบนี้มาก แล้วก็เอ่ออันนี้ก็อันต่อไปค่ะ ก็เป็นเอ่อภาพสไลด์เหมือนกัน อันนี้คือถ่ายทอดสดคือไม่ตั้งใจถ่าย กดมั่วนะ ก็สวัสดีวันปีใหม่นะคะ ก็จะวันปีใหม่อีกสิบเดือนผ่านมานะคะ ก็จะครบหนึ่งปีแล้วเนาะ ก็เพลงพรวันปีใหม่นะคะ เพลงชักกระตุกตอนนั้นคือดังๆใหม่ๆทำคือนั้นที่ทำเป็นตัวเองง่ายๆ คือแบบหมายถึงรูปโปรไฟล์นะคะ ก็ภาพสไลด์ของฉันค่ะทำเองสเตนเนดีลบไปแล้วอะเกม เอ่อของเสริม The Sims สี่ก็เดี๋ยวนี้ The Sims สี่ก็ลบออกไปแล้วเช่นกันแม็ Minecraft Bangkok Pizza Online นะคะถือว่าเราเราดังคือไม่ได้ดังมากแล้ว นะคะ คือสอนสอนสมัครพร้อม skin นะคะ เอาชื่อ skin ไปใส่นั่นเองซ้อนแบนพื้นหลังเป็นรูปภาพการ์ตูนนะคะแล้วแต่ค่ะจะเป็นรูปแบบไหนก็ได้ ต่อไปอันต่อไปนะคะ Minecraft ของจริงๆเลย Minecraft เวอร์ชันหนึ่งจุดเจ็ดจุดเก้า นะคะ Resource Pack High All Sugar ค่ะ แล้วก็ให้ All Sugar ตามนั้นมา ต่อไปนะคะเป็น Minecraft Bangkok Pixel Online นะคะ ถ่ายเล่นนะคะ Minecraft Bangkok Pixel Online นะคะ part ที่หนึ่งการหาเงิน Minecraft มาเล่นกิจกรรมกัน นะ ก็มาเล่นมั่วๆอ่าอย่าเขียนคำหยาบนะคะ คุณหนูยังไงคะเดอะชิมมาเดอะชิม แนะนำเซิร์ฟ Minecraft หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง เริ่มจาก spawn ก่อนนะคะ ก็อันนี้คือ intro ของเรา The Sims สาม เอ่อ The Sims สามลงมาลงอันนะโค้ชนะคะคือซึ่งมันหายไปแล้ว Minecraft อ่าทุกอย่างอ่า โอเค Minecraft ก็ต่างๆนะคะ ก็ไปไล่ดูนะคะ ก็จะมี ดังที่สุดนี่ก็ไม่รู้นะคะอะไร มี Minecraft เอ็ม โอ อาร์ พี จี ของเสกสินด้วยเนาะ ก็ต้องคลิปนี้ไม่ยาวเท่าไหร่ นะ โอเค ก็ตามนั้นนะคะ ก็ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก่อนนะ ซึ่งหนึ่งร้อยนี่ อ่ะ เดี๋ยวลืมพูดไปอย่างอย่างหนึ่ง อ่า เรา cast ด้วยไงนะคะ cast เพราะ คือแบบยังไงอะเออ เห็นคนอื่น cast แล้วดูมันดูแบบ แปลกตาดี แล้วเราก็ลอง cast ดูเล่นๆ ไม่ตั้งใจจะ cast มา ให้คนแบบติดตามหนึ่งร้อยแปดคน ไม่ได้ไม่ค่อยเท่าไหร่ คือเราลงคลิปเล่นๆใช่ไหม คือสมมุติเราอัดอะไรมาแล้วก็ชอบลงรอบลง อะไรพวกนี้นะคะ ก็ตามนั้น นะคะ ก็ต้องใครอยากเป็นนัก cast นะคะ ก็ลองเป็นกันดูนะคะ ไม่ได้เลียนแบบใครนะคะ ลองทำแตกต่างจากคนอื่นดูนะคะ ก็บางคนอาจจะเน้นการรีวิวในรีวิวเกมอะไรพวกนี้ดีกว่า